อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมมาชมภาพยนตร์เรื่อง Now You See Me Now You Don't มาดูเนี่ยเป็นวันศุกร์ที่ 14 พฤศจิกายน พศ 2018 นะครับ คือวันนี้นะผมใช้เป็น MGen ของผมนะครับ เพราะว่าสาขานี้อย่างที่บอกครับ <laughs> ในวันที่ผมมาดูนั้น ไม่สามารถใช้ M Pass ได้นะครับ ประเด็นคือวันนี้ผมดูฟรีครับ ผมดูฟรีได้เพราะว่า MGen นั้นมันมีฟรีหนึ่งที่นั่ง ดูหนังฟรีได้หนึ่งที่นั่งในสัปดาห์เกิด ซึ่งผมวันเกิดไปเมื่อ 12 พฤศจิกายน พศ 2018 เมื่อ 2 วันที่แล้วนะได้รูดบัตรเป็น MGen ได้ดูฟรีนะครับสำหรับวันนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะเข้าไปรับชม Now You See Me Now You Don't กันนะครับ เดี๋ยวจะเข้ามาแล้วเดี๋ยวมาพูดคุยความรู้สึกกันนะครับ เดี๋ยวพูดคุยความรู้สึกกันสั้นๆ ไม่ได้อะไรมากมายนะครับ วันนั้นผมมาดูเสือที่สาขานี้ก็เป็นของสหมงคลฟิล์ม เรื่องนี้เป็นการจัดจำหน่ายโดยสหมงคลฟิล์มอีกแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมออกมาเล่าความรู้สึกให้ฟังนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ผม Now You See Me Now You Don't ท่านผู้ชมสนุกมาก ให้10เลย ให้10ท่านผู้ชมผมให้10มันแบบว่ามันสนุกแบบสนุกโคตรๆอะนะ มันเป็นภาพยนตร์ที่ดูแล้วเพลินเพลินมาก สนุกมาก จนผมแบบว่าดูยันจบเลยนะสำหรับ Now You See Me Now You Don't สนุกมากครับ ให้คะแนนกันไปที่10เต็ม10นะครับผม มีความเป็นตลกบันเทิงเพลินจตุรอาชาได้แบบมันมากๆนะครับผม มีความเป็นแบบว่า คือมันสนุกอ่ะ มันสนุกโดยที่ผมแบบชอบเลยนะครับ มายากลอะไรเงี้ย ตอนเด็กๆเราก็เคยดูแบบพวกมายากลที่ตามที่เขาแบบว่ามีการเฉลยนะ แต่เรื่องนี้มันเป็นมายากลที่คาดไม่ถึง มันเป็นมายากลที่แบบว่ามันแบบว่าน่ากลัวขึ้นอะไรอย่างนี้ สนุกมากครับ โดยเฉพาะไอ้ที่อยู่ในโปสเตอร์นี่คือฉากที่อยู่ในบ้านของตากับตาคนแรกครับตาสูทแดงเนี่ย โอ้โห บ้านแม่งมีหมุน มีมงมีหมุนบนล่างบนล่าง มันมากนะผม สนุกจริงๆนะครับ 10เต็ม10ไปเลยนะครับ ชอบมาก ชอบมาก ชอบมากนะครับ ชมโปสเตอร์ตอนนี้ สามทุ่ม 37มันจริง มันจริง โคตรดี โคตรดีสำหรับ Now You See Me Now You Don't อาชญากรปล้นโลกภาค 3 นะครับ ผมชอบมาก ผมชอบมากเลยอะนะครับ บันเทิงมากเลยชอบมากเลยนะครับ จบแล้วครับสำหรับ Now You See Me Now You Don't อาชญากรปล้นโลก3นะผมของ Lion Gate เว้ย กับสหมงคลฟิล์มซื้อมาฉายในประเทศไทยนะ นะครับสำหรับ Now You See Me Now You Don't อาชญากรปล้นโลก3นะ สนุกมาก10 เต็ม 10นะครับชอบครับแมวกลสนุกครับผม10 เต็ม 10นะนี่คือบรรยากาศ แล้วก็พอพิจิตรดูกลางคืนนะครับ นี่ช่วงหนึ่งเดอะมัมมี่มอลเดี๋ยวเราได้ชมกันในน่าจะพรุ่งนี้นะเดี๋ยวได้ชมเดอะมัมมี่มอล ด้วยนะครับ ชมเรื่องนี้คือแบบคุ้มค่า ดูมา10 10 ฟรีต้องระวังเกรดด้วยนะครับ โอเคครับต้องทำบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบายครับ